嘿呦，祝你今年发大财嘞，今年发大财。
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศของไชน่าทาวน์นะคะ ที่เยาวราชค่ะวันนี้นะคะ มาฉลองเทศกาลตรุษจีนกันที่เยาวราชนะคะ แล้วก็ Management Variety ค่ะ ก็พามาตรวจสอบในเรื่องของภาวะทองคำด้วยเหมือนกัน วันนี้นะคะยุ้ยก็พามาพูดคุยกับคุณจิตติตั้งสิทธิ์ภักดีค่ะ ซึ่งเป็นนายกสมาคมค้าทองคำค่ะ สวัสดีค่ะคุณจิตติคะ
สวัสดีครับ
ภาพรวมของทองคำในช่วงวันตรุษจีนเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อปีนี้รู้สึกคึกคักดีนะครับรู้สึกบรรยากาศก็ดีนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมาปกติทองรูปพรรณจะขายไม่ค่อยดีแต่สำหรับปีนี้กรณีพิเศษรู้สึกขายดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดีกว่าปีที่แล้ว
ดีกว่าปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ภาวะอะไรที่ทำให้ราคาทองคำปีนี้น่าจะดีกว่าปีที่แล้วคะ
จริงๆก็ยังหาสาเหตุไม่ได้นะครับเพราะว่าหลังน้ำท่วมนะครับปกติ
ค่ะ อืม
คาดการณ์ว่าคนจะต้องขายทองไปซ่อมบ้านซื้อนี่ซื้อนู่นนะครับกลายเป็นว่าหลังน้ำท่วมนี่กลายรูปพรรณจะขายดีนะครับปกติช่วงหลังๆนี่ราคาทองแพงขึ้นมาลูกพรรณจะขายน้อยมากมีแต่ขายทองคำแท่งนะครับแต่ปีนี้รู้สึกกรณีพิเศษตั้งแต่ปีใหม่แล้วก็ตรุษจีนรู้สึกขายดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นเพราะว่าอั้นจากช่วงปลายปีที่แล้วหรือเปล่าคะเพราะราคาสูง
อาจจะอ้างน้ำท่วมไว้ช่วงนั้นไม่ได้ออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะอีกสาเหตุก็คือบังเอิญช่วงปีใหม่ราคาทองถูกลงไหมเพราะว่าเทียบกับช่วงตุลา
ค่ะ
กันยาตุลาพฤศจิกาช่วงนี้ ราคาทองมันแพงขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่พอดีถึงใกล้ปีใหม่ราคาทองลดลงมาบาทหนึ่ง 2-3 พันบาทเลยทำให้ขายดีนะครับ
ค่ะแต่ว่าภาวะหลังจากช่วงเทศกาลตรุษจีนไปแล้วล่ะคะน่าจะมีบรรยากาศในการซื้อหรือการขายมากกว่ากันคะ
ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อลูกประพันธ์เขาคงไม่มาขายนะครับไม่ใช่เก็งกำไรแล้ว
อืม
เอามาเป็นการลงทุน เป็นการ ซื้อเป็นเครื่องประดับแล้วก็เป็นการเก็บออมนะครับแต่ส่วนถ้าคนที่ซื้อทองแท่งนะอาจจะเป็นการลงทุน
ค่ะ อืม
ก็ถูกก็มาซื้อแพงก็มาขาย
ค่ะแล้วก็ปีนี้เป็นพิเศษด้วยนะคะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรทอง
ใช่ครับ
ถ้าความเชื่อของคนจีนแล้วเนี่ยปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่เป็นมหามงคลเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ปีนี้เป็นมหามงคลแล้วก็ได้ยินข่าวนะล่าสุดนะทุกคนก็ตื่นเต้นดีใจกัน
ค่ะ อืม
สมเด็จจะเสด็จมาเปิดงานเยาวราชด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ปีนี้เป็นมังกร12 ปีถึงจะมีครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สำหรับตรุษจีนปีนี้มังกรทองนะครับคิดว่าอาจจะมีการคึกคักแล้วก็ราคาทองก็อาจจะมีการผันผวนนะครับ ร้านผมก็มีผลิตทองคำแท่งมังกรนะครับ
นี้นะคะก็อยู่ด้านหลังนะคะ
ซึ่งต้อนรับ ซึ่งต้อนรับนะครับ
ค่ะ
ต้อนรับปีมังกรซึ่งเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับแต่ตอนนี้
ค่ะ
ยังไม่เปิดตัวนะเปิดวันชิวอีกคือวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
ทองคำแท่งนี่สวยงามมากมี10 บาทกับ5 บาท2อย่าง
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นรูปแบบที่มีการจัดทำขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองปีมังกรทองโดยเฉพาะนะคะ
ใช่ครับ
ก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อได้มีตั้งแต่ทองคำแท่งกี่บาทถึงกี่บาท
มีตั้ง 5 บาทกับ10 บาท 2 อย่าง
5 บาทกับ 10 บาทนะคะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะวันนี้วันอาทิตย์นะคะก็ยังไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆมาวันจันทร์วันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีแน่นอนก็สามารถมาจับจ่ายใช้สอยได้นะคะ
ใช่ครับ พรุ่งนี้ มีครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะให้ของขวัญลูกๆหลานๆเป็นทองคำรูปพรรณก็มีเหมือนกันนะคะ
ก็มีเหมือนกันนะครับทองแท่งก็มีขนาดเล็กๆขนาดครึ่งสลึงเริ่มขึ้นไปก็มีนะครับครับ
ค่ะ อ๋อเล็กๆก็มีนะคะอืมค่ะ
เหมาะสำหรับคนที่จะมีเงินน้อยจะเก็บออมเป็นทองคำแท่งก็ได้นะครับสะสมไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณจิตติฝากถึงนักลงทุนในเรื่องของทองคำหน่อยค่ะว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงในการลงทุนระมัดระวังความเสี่ยงอะไรบ้างในช่วงนี้
คือจริงๆคาดการณ์ปีนี้ปีมังกรทองราคาทองอาจจะผันผวนนะครับ
ค่ะ
ผมคาดการณ์ว่าปีนี้เห็นราคาทำลายสถิติใหม่อีกครั้งหนึ่ง บางครั้งอาจจะลดลงมา ค่อนข้างต่ำอาจจะต่ำที่สุดในรอบ 4-5 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นนี่ฝากนักลงทุนว่าจริงๆลงทุน
ค่ะ
ให้ถือครองระยะสั้นนะอย่าไปถือยาว
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีกำไร 400-500 บาทก็แบ่งขายออกมาบ้างนะครับผมว่าปลอดภัยและก็แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อวยพรท่านผู้ชมเป็นภาษาจีนหน่อยได้ไหมคะในช่วงเทศกาลตรุษจีนหรือว่าChinese New Year เนี่ยค่ะ
ตรุษจีนปีนี้ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับสิงเจียอยู่หลีสิงนี้พวกใช้วังสู่หักเสีย
ค่ะ
ครับ
เปาตัวไหนนะคะค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับเรื่องของการค้าทองคำนะคะก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจค่ะและที่สำคัญนะคะการที่เราจะซื้อทองคำสะสมก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างน่าลงทุนนะคะแล้วก็มีแต่จะสูงขึ้นมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณจิตติมากเลยนะคะ
ต่อไกล สวัสดีครับ
ค่ะช่วงต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกับทางด้านของการลงทุนของหมอเมธสอนหุ้นค่ะแต่ช่วงนี้กลับไปติดตามสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนเลยค่ะ